อ้าว
ขึ้นไม่ทันแน่ๆเลย โอ้ยขึ้นไม่เคยทันเลย
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาเร็ว
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ถึงถึงที่เฮโอเอเยเยเย
เอ้ยเย่เย่เย่
เอเย
เก่งๆเย้
เอ้ยเย่
เอาเต็ม
เย่
เต้นต่อเลย
เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า ชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์ก็เต้นรัวๆไม่กลัวฟ้าดินเอ้ยเย้เย้เย้
เย้เย้
เอ้ยเย้เย้เย้
เย้เย้เย้
นะงงไม่ได้
ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาว ว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี ฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ไปที่เท่เท่ดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจ ว่าคืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่
หนึ่งทุ่มต้องเริ่มแต่งตัว รักสวยรักงามแล้วก็ต้องรักดีก่อนน้องบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ โอ้เอ้ยเย้เย้เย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 ้ มากไปละ ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักใน
อัดอีก
เสียงดนตรีเมื่อไรโดน
เออ
ดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเฮเย่เย่เย่
เย้เย้เย้
เฮเย่ Yeah yeah
เอ้ยเย้เย้เย้ถึงจะรักสนุกอย่างไร ยังพักไฟใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคี ชอบดนตรีเท่านั้นเอง
ฉันชอบเที่ยวไม่ผิดหรือไงฉันชอบใครคือเสียงดนตรี เป็นที่โดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เฮเย่เย่เย่ เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่เย่
เอ้ยเย้เย้เย้
เออ แต่ร้องแต่ร้องโอเคนะพี่แต่ว่ามันไม่มันอะแค่นั้นเอง
พวกเด็กพวกนี้ต้องชอบให้บิวนะ
ตื่นเลย ตื่นเลย
ก็
อ่ะอีกเพลง
เดี๋ยวนะ บอกไว้ก่อนแล้วกันคือร้องไม่ได้แย่นะแต่ไม่มัน คือผู้หญิงอะมันต้องทำมากอะ มันถึงจะสนุกอะ ผู้ชายมันแค่ทำออกมาหล่อๆมันก็คนกรี๊ดเองอะ
เดี๋ยวมันก็เชื่อคำนี้เดี๋ยวมันก็ไม่ฝึกเต้นกันต่อ
อ๋อไม่ฝึกก็ด่าเอาไม่เป็นไร มันต้องฝึกอยู่แล้วหมายถึงว่ามันต้องทำแบบต้องทำแบบโอ้โหต้องเต็มเหนียวอะลูกจริง
ท่าเมื่อกี้เหรอครับ ไม่รู้ดูดูก็ดูเฉยๆอ่ะ
ๆต้องเมามัน
ของพี่ยิ่งแรงกว่าเมื่อกี้
คือไม่รู้ว่าถ้าเพิ่งได้หรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าถ้าเพิ่งได้ก็
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวพอครูออกไปแล้วเพลงใครเพลงมันแยกกระจายกันซ้อมเลยเพราะตอนนี้
ไม่รู้ว่า
เห็นบอกทุกเพลงก็แบบ
เล็กไก่หมด
คือ มันเละหมดอ่ะมันเป็น week dance นะลูก dance
Dance you can dance.